สองขวดใช้มาเป็นเดือน ใช้ดีมากใช้ดีมากใช้ดีมากอ่ะ ต่อไปคือใครไม่เคยใช้บ้างคะไหนคอมเมนต์หน่อย <laughs> ลอกลอกลอกวิชาลอกไหนใครไม่เคยใช้คอมเมนต์หน่อย ลอกลอกลอกสู่เขามายังไม่ต้องหยุดให้ฉันพูดจบก่อนหยุด นั่งรอไป อ่ะยังไม่เคยใช้อ่ะถ้าคนที่ใช้แล้วคอมเมนต์หน่อยค่ะว่ามันดียังไงแล้วขนาดนี้แล้วคนที่ไม่ใช้จะไม่กดได้ยังไงคะอ่ะลอกลอกวิชาเขา ลอกคำพูดเขา ทุกคนอย่ามัวแต่ขำหนูสิ ทำไมทีคนนั้นพูดทุกคนไม่ขำอ่ะทำไมพอเป็นหนูทุกคนเอาแต่หัวเราะอ่ะ เป๊ะมากลอกไงคุณครูสอนมา จบสถาบันนี้มาเดี๋ยวอีกหน่อยจะโพสต์ <laughs> ล้อเล่นไม่โพสหรอก เฮ้ยมีคนดูละครหนูด้วยอ่ะ มีคนเรียกหนูว่าขวัญเนตรกับนิรันดาด้วยขอบคุณค่ะ เรตติ้งขึ้นด้วยแหละเมื่อวานอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เรตติ้ง เจ็ดจุดสี่ ขอแปดขอเก้าขอสิบนะคะขอเยอะๆโอเคค่ะ
สามร้อยฮอตแล้วครับ
เดี๋ยวอาจจะให้เขาเข้ามาแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเกินสามร้อยแล้วด้วย ถ้าเขาเข้ามาแล้วทุกคนกดซื้อมากกว่าหนูนั่งอยู่หนูงอนหนูไม่ไปร้องเพลงนะ ทุกคนกดตอนนี้ก่อนก่อนที่เขาจะเข้ามาพอทุกคนกดตอนนี้เยอะปุ๊บพอเขาเข้ามาปุ๊บไม่มีคนกดโอเคหนูจะไปร้องเพลงหยุดหยุดหยุด อย่าหยุดหยุดอย่าเข้ายังไม่ได้เชิญ ไม่งอนไม่งอนหรอกล้อเล่นเราจะเราก็ต้องให้เขามาขายสิคะเพราะว่าลูกค้าประทับใจมากที่เขาเหมาไปหนึ่งร้อยขวดเขาเลยได้มาวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาขายจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเขามาขอยอดแบบว่าฮอตเก้าร้อยเก้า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 บวกนะคะทุกคนให้มันสมเกียรติกับคนที่เขาไลฟ์ทั้งวี่ทั้งวันเมื่อเมื่อกี้เขาก็ไลฟ์ขายมา แต่ตอนนี้จะให้เขาเอาเข้าให้เข้ายัง
เข้า
อยู่ไหนอะ
เข้าสิ
ต้องเปิดตัวปะ ไม่เซอร์ไพรส์เลยไปใหม่ดี
สวัสดีครับ เอฟ ซี ชิว่าเปิดตัวให้อย่างเขาลงแห้งแล้ว สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าของเจ้าเจ้าของบ้านสวัสดีแขกนะครับ
สวัสดี ก็สวัสดีอยู่นี่ไงสวัสดี
สวัสดีบอสยังวันนี้น่ะ
สวัสดีแล้วสวัสดีตั้งแต่เดินเข้าบ้านแล้ว
เมื่อคืนนี้เต็มไปหมดนะ
เมื่อคืนก็สวัสดีแล้ว
เมื่อคืนนี้ยอดวิวพ่อเธอแซง
แซงฉันเหรอ
เพลงหมอลำแซงนะจ๊ะ
ก็ร้องไม่เป็นนี่จะไปพูดทำไม
พี่ดาวสวัสดีครับเอาหนังคือเก่าแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแขกรับเชิญเรื่องราวคือนี่เลยค่ะที่คุณที่คุณเคยเหมาไปหนึ่งร้อยขวดจำได้ไหมคะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วง
สวัสดีนะครับ
puppy love หรือเปล่าหรือมันเป็นช่วงทำคะแนนทำไมเดี๋ยวนี้เบสขายของไม่เห็นมาเหมาเลยไหน เคลียร์เรื่องนี้ก่อน เรื่องของเขาก่อน
ขายกี่โมงขายตอนไหน
ทำไม
ไม่เห็นขายเลย ตั้งแต่วันนั้นน่ะยังไม่เห็นขายเลยจริงจังเลย
อ่ะฉันขายลิปสติกนะ
สีมานางอ่อน สวัสดีค่ะ
อ่ะไม่ใช่
ขายของอยู่นี่แหละโอ้ยหนอ
ไม่ตอนนั้นอ่ะฉันขายลิปสติกเหมายัง อ่ะเห็นปะ
บอลเห็นไม่ไม่ได้เข้าไปดูตอนช่วงที่ขายไง
ไม่เข้าเลยเธอเข้ามาเมน
หรอ
เธอเข้ามาเมนบอกว่าจะจะเหมาหนึ่งร้อยขวดแล้วเธอก็ไม่ซื้อ
คือตอนนั้นน่ะ
อันเนี้ยเป็นช่วงแรกเลยอ่ะ
อันนั้นไม่เป็นสินค้าเดิมใช่ไหม
ไม่อ้าวถาม
ขายได้ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้สินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์มันต้องได้ยอดไง
ไม่ ไม่อย่าเถียงอย่าเถียง ไม่ถาม
อ่ะ
จริงไหมคะเบสไลฟ์เฟซิสเนี่ยครั้งแรกแล้วตอนนั้นเขาก็แบบทำคะแนนอยู่ไงเขาก็มาคอมเมนต์ปุ๊บเขาก็กดเหมาหนึ่งร้อยถูกไหมจริงจำได้เห็นไหมทุกคนบอกว่าอ่ะแล้วหลังจากนั้นเขาไม่เคยเหมาหนูอีกเลยหนูขายอะไรเขาก็ไม่เคยเหมาผู้ชายก็เป็นแบบเนี้ยตอนแรกๆก็จะแบบทำคะแนนพอได้คะแนนปุ๊บแต้มต่อมาหน่อย
กลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนเด้อมาถึงมาถึงด่าแล้วพี่น้องมานั่งฟังคนด่าครับครับจะอีหยังดอก
อ่ะขายของเอาขายเอาขายอ่ะไม่ด่าละ
คือวันนี้ ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตเราก็ต้องมาล้างหน้าก่อนเออแต่ว่าป้าข้างขึ้นหน่อยดิจะมาวัน
เออ ใส่แอปไง
เอาเหรอ
แปลว่าอะไรเธอว่าจะใส่ฟิลเตอร์เยอะเหรอ
กับบอลาอันนี้คือหน้าสดนะครับ
บูลลี่เหรอ
อันนี้คือหน้าสด
แหมแล้วกล้องตัวเองไม่เล็กเลย
ไม่เดี๋ยวผมจะล้างหน้าก็ได้ผมล้างอันนี้แล้วผมก็ ผมต้องแต่งหน้าใหม่อยู่แล้วไงวันนี้
แล้วจะล้างทำไมอ่ะ
อ๋อ อะไรนี่
มีอันนั้นปะล่ะลิปสติกอ่ะมาทาแล้วก็ล้างอย่างงี้
ล้างหน้าเออ
โชว์เออมาอย่างนั้นดีกว่า
อืม อันนี้คือบอกเลยว่าใช้ดีมากเดี๋ยวเล่า
ลิปมีลิปสติกไหมคะ
story ก่อนวันนั้นอ่ะคือตอนแรกไม่รู้จักหรอกไม่รู้จักเลย
อ่ะไม่รู้จักเฟซิส
ใช่เฟซิสเนี่ยไม่รู้จักหรอกแต่ว่าวันนั้นอ่ะเพื่อนไลฟ์สดขายแล้วแบบว่า คอยกับเฮียว่าโอ้ยอดบ่ขึ้นนะสินะเขาแล้วกดมาลอยขวด
เดี๋ยวนะ
ยอดบ่ขึ้น
บูลลี่มาก
ยอดแล้วบ่ขึ้น
เราชอบเราชอบบูลลี่นะ
ไม่
แต่บูลลี่เยอะไม่ไปร้องเพลงแล้วนะ
คือเราพูดความจริงเราพูดความจริง
ฉันไม่ฉันไม่ไปร้องเพลงแล้วนะ
ไปได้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  คือ
เออเอาลิปสติกมาป้าย
วันนั้นกดไปร้อยขวดก็เลยเอาไปแจก
ขอโทษค่ะ
กดไปเยอะมาก
สีแดงสีแดง
กดไปเยอะมากแล้วแบบว่าเอ่อเอาไปแจกแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยพอ
อืม
พอไปแจกปุ๊บแดนเซอร์บอกว่าบอสใช้ดีมากตอนแรกเขามองว่ามันเป็นแบบไอ oil
มันล้างทีเดียวจบเลยมันเป็น
ใช่
oil to foam ก็คือเป็นทั้งล้างเครื่องสำอางแล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าในตัวด้วย
เปลี่ยนจาก oil oil เนี่ยสัมผัสน้ำปุ๊บมันจะเป็นมันจะเป็นโฟมเลยมันจะเป็นโฟมแบบว่า
ใช่
ตอนแรกคิดอยู่เอ้า oil มันจะล้างหน้าสะอาดหรือเปล่าวะเฮียใจแต่พอมาใช้เองแล้วอุ้ยดีมากแล้ว feedback จากเด็กๆอ่ะร้อยขวดคือร้อยคนนะแจกคำคอนบอยแดนเซอร์แล้วเขาแต่งหน้าทุกวันอ่ะ
เออ
คือใช้ดีมากจริงครับตัวนี้
ใช้ดีเพราะพรีเซนเตอร์สวยใช่ปะ
นักเรียนอาจารย์ศูนย์แล้วเขาบอก
ไม่อวยพรีเซนเตอร์เลย
ยัง อะไรนะ
ไม่อวยพรีเซนเตอร์
พี่เตอร์ของจริงอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว อืม อยู่นี่แล้วจ้าพี่
อ๋อ
โอ
เขาเขาส่งมาอีก
้
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
จ้า
เขาส่งมาอีกไง
หูจากอยู่จ้าคือผมมาเอกเนาะมือนี่เนาะพี่
เธอจะด่าใครอะ
ด่า เอฟ ซี เนี่ยล่ะ
ทำไม
คอมเมนต์อะไรเหรอทำไมอยู่ๆก็ขึ้น
คืออะไรวะ
จากออกไปบอกไปซื้อ บอกไปซื้อคือ
อยากด่าก็ด่า
คือพอยังก็ออกไปซื้อ
อยากจะโพสต์ว่าใครก็โพสต์อย่างนี้เหรอ
ทุกวันนี้ไม่ได้โพสแล้ว
ดีมากทำดีมากครับ
ผมไม่ได้โพสให้ใครแล้วอันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใช้ดีมากตัวนี้เปลี่ยนจาก oil เป็นฟองโฟมเมื่อสัมผัสน้ำแปลว่าอะไรคือคุณดูแล้วมันเป็นเนื้อ oil ใช่ปะคุณก็อุ้ยแบบ oil คงมันคงอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วไม่คือวิธีการล้างอันนี้ผิวหน้าเราเนาะอันนี้ผิวหน้าเรานะครับ
เราลองทาแบบป้ายลิปไหมให้ดูว่ามันออก
ไอ้นั้นจะรีบเอาเหรอเอารีบก่อนก็ได้
นี่
เอารีบก่อนนะ
<laughs> ป้ายหนึ่งทีเนี่ยป้ายให้เห็นว่าอ่ะ
ทาลิปปื๊ด
เปิด
ทาลิปอย่างนี้ปื๊ดนะครับผมอันนี้เป็นหน้าเรานะอันนี้เป็นหน้าเขาท่านผู้ชมเด้อ
ล้าง สุดเออ
อันนี้เป็นหน้าเรานะครับ เราก็จะ เอาน้ำใส่ก่อนไหม
ไม่ไม่เอานั้นใส่แล้วก็ค่อยใส่น้ำก็ได้
ปกติเราก็จะแบบชึบใส่น้ำนิดนึงสิสมมติเราพี่น้องกระเท
เอออ่ะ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 
ออกไหมนะออกไหมนะออกไหมนะใช้ครั้งแรกสินะออกไหมนะสินะออกไหมนะออกไหมนะใช้ครั้งแรก เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
หมดเลย
ดู
แค่นี้เลยทุกคน
จบเลยครับ แล้วเวลานางโดนน้ำมันจะเป็นฟอร์มเป็นอะไรแบบเป็นเป็นโฟมไปเนี่ยเนี่ยเป็นเนื้อโฟม
ใช่มันจะกลายเป็นโฟมจาก oil มันก็จะกลายเป็นโฟมค่ะทุกคนเลิศมากคือไม่แล้วมันออกครั้งเดียวเลยนะ
ฟองโฟม เนี่ย เป็นเนื้อฟองโฟมเห็นไหมครับเป็นฟองโฟมคือ
ครั้งเดียวคือออกแล้ว
จาก oil เปลี่ยนปุ๊บเมื่อโดนน้ำแล้วขจัดคราบพวกเครื่องสำอางโดยที่ไม่ต้องใช้พวกอะไรหลากหลายเลย
เป็นโฟม พวก cleanser พวกแบบว่า
ไม่ต้อง
ไอโทนอะไรที่แบบว่าเป็นกระดาษเช็ดชู่เปียกไม่ต้องคืออันนี้ครบจบเลย
ใช่ครับ เมียน ครบจบเลย
ครบจบทั้งเป็นเอ่อที่ล้างหน้าที่ล้างเครื่องสำอางแล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าด้วย
ครับ
แล้วครั้งเดียวคือหลุดออกหมดเลยนะทุกคนคือเบสเคยไม่เชื่อว่าแบบครั้งเดียวแล้วมันจะหลุดจริงเหรอ
อืม
แล้วพอล้างครั้งที่สองไม่มีอะไรไหลออกมาแล้วนึกออกปะคือมันละลายไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ใช่ครับ คือวันนี้จากปกติขวดหนึ่งมันราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าป่ะราคาปกติมันอะสามร้อยเก้าสิบเก้าแต่ซื้อวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อวันนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งเป็นราคาพิเศษนะครับผมเพราะแล้ววันนี้หนึ่งขวดใช้ได้นานไหมถือว่า
นาน
นานมากนะ
ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร
ใช้ได้ด่วนแห้งนะพี่น้องใช้ได้ด่วน
คือทุกครั้งที่ใช้อะทุกคนคือคือหยดหยดลงผิวหน้าเราแค่ สี่ถึงห้า หยดพอไม่ต้องหยดเยอะเพราะว่าพอโดนน้ำอะมันก็จะกลายเป็นฟองแล้วมันก็จะกลายเป็นโฟม
อ่า
เท่ากับว่าเราไม่ได้ใช้เยอะเลยมันอยู่ได้เป็น
ใช่ครับ
นี่ว่าสองสามเดือน
ไม่ไม่ปิ้น
สองเดือนอะ
ตีลังกาให้มันแบบ เออมันอ่านได้เออ
ทำเป็นไม่มาทำตั้งแต่แรกอะ
support ขอบคุณนะครับผมคือจริงๆแล้วตัวนี้คือเขาเป็นพรีเซนเตอร์พี่น้องอันนี้ใช่ดีอีหลีล้างหน้านะครับผมบอกเลยว่าช่วยให้ผิวนุ่มผิวหน้าเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะครับผมยืดหยุ่นได้ดีหน้าบ่แห้งหน้าบ่แสบคนแพ้ง่ายใช้ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้คือใช้ดีมากจบครบในหนึ่งขวดเลยผิวนุ่มไม่แห้งตึงนะครับผมทันทีหลังล้างหมายความว่าเวลาเราล้างโฟมล้างหน้าอะไรพวกเนี้ยเราจะระแวงเรื่องหนึ่งแสบผิวสอง
เราจะแพ้ไหม
เอ่อ ใช่ครับเราจะแพ้ไหมแล้วมันจะผิวแห้งไหม
เออ
แล้วยิ่งเป็น oil เนี่ยมันมันจะสะอาดจริงหรือเปล่าบางคนกลัวมากบางคนยานหลายแต่นี่คือไม่ครับผมเมื่อเมื่อเนื้อ
อืม
oil อ่ะสัมผัสน้ำปุ๊บจะกลายเป็นฟองโฟมเลยแล้วมันล้างดีมาก ไม่ต้องใช้อะไรยุ่งวุ่นวายคือขวดเดียวจบในห้องน้ำปกติต้องมีสำลีต้อง
เออใช่อันนี้ต้องใช้สำลีเช็ดแต่อันนี้คือไม่ต้องเลยทุกคนมันจะแบบว่าละลายแบบเมื่อกี้ที่เบสให้ดู
ใช่ ตั้งแต่รู้จักตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเปลี่ยนใจจากพวกหยอดหนึ่งขวด
มันเร็วไง
แล้วอันนี้ก็ต้องมาล้างอีกทั้งต้องมาใช้โฟมต้องมาใช้พวกเช็ดเช็ดเช็ดเนี่ยซื้อต้องซื้อสำลีสำลีกล่องหนึ่งอ่ะก็เป็นร้อยแต่ประหยัดที่ขวดเดียวเลยวันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ขายเก่งมากเขาขายเก่งดิ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนูไม่ได้พูดอะไรเลย
มันเป็น two in one แหม
หนูหาหนูหาจังหวะพูดไม่ได้
แมนมันเป็น two in one คือหมายความว่าอันนี้นี่เป็น two in one เนี่ยมาเนี่ย two in one oil to foam cleanser พี่น้อง แปลว่าอะไรแปลว่าคือหนึ่งขวดมันจบได้นี่เลยหนึ่งขวดจบ อ่าหนึ่งขวดจบในราคาเดียวกันเลยอย่าง เอาบ้างแบบดูนะ
ไม่
การส่งซีอะไรที่แบบว่าปวดหัว
อันนี้ไง
อ๋อ
เข้าไป
อ๋อโอเคเพราะแล้ววันนี้นะครับผม ราคาปกติสามเก้าเก้าราคาปกติสามเก้าเก้าวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสินค้าจำนวนจำกัดตอนนี้ไปแล้วสี่ร้อยบ้านครับ ไปแล้วสี่ร้อยบ้านขออนุญาตวันนี้มีโปรแค่คนเดียวใช่ไหมมีอย่างเดียวไม่มีโปรอื่นใช่ไหม
ไม่มีโปรอื่นครับมีโปรเดียว
ปลาไปใส่วะพี่
อยู่ทางนู้นหรือเปล่าครับพี่พี่เป็นคน
ผมกินกาแฟรอบดึกนะครับกาแฟบ่นี่
พี่เสียงไม่ค่อยมีนะคะพี่จะร้องเพลงได้เหรอคะ
นี่ไงกระดาษทิชชู่ทับอยู่
คุณก็โอ้เนาะ โอ้
อะไรอะไรพูดดีนะไม่ไปร้องเพลงนะ
ขยับหน่อยฉันไม่เห็นตีไม่เห็นผมเลยไม่เห็นดารา วันนี้วันนี้หน้าไม่แต่งจัดเพราะว่าเราจะไปแต่งใหม่
วันนี้ วันนี้เดี๋ยวไปเอ่ออยากให้ทุกคนซื้อมีมี stream เหมือนเดิมปะ
นี่มิสตีม
ทุกคนอยากให้ทุกคนซื้อ stream นะคะถ้าใครไม่ได้ไปดูที่หน้างานเพราะว่า
แล้วโฟม
เฮ้ยของขายของที่จะไปลองก่อน อยากให้ทุกคนซื้อ stream นะคะ
ลูกค้าคนกระดามาขายบัตรคุมปีนใส่อันเพื่อน่
ไม่ใช
แท้ที่ขายของให้เพื่อนไม่ขายบัตรคุมปีน
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าหนูเลือกเพลงใหม่อยากให้ทุกคนไปรอ้ฟังก็เลยอยากให้ซื้อ stream ไว้
โอ amazing
โอเคขายของต่อ
yeah yeah คือหนึ่งขวดนะครับพี่น้องหนึ่งขวดใส่ดีแห้งหนึ่งขวดใช้ดีมากอยากจะล้างพักเปลี่ยนน้ำหน่อยได้ไหมจะล้างหน้าเลยก็จะไปอยู่แล้วแต่งหน้าใหม่แล้ว
เฮ้ย
พีชีพเลยไป แต่จริงมันไปล้างห้องน้ำได้แต่ว่าล้างตรงนี้ก็ได้ได้ครับ
จริงปะเนี่ย ล้างหน้าสดเหรอ
ล้างได้ผมทำได้หมดเลย
จริงปะเนี่ย
หน้าเราสดอยู่แล้วทุกวันนี้ก็สด แต่แต่งขึ้นเวทีก็อีกแบบนึง อ่าอันนี้นะครับผมแล้ววันนี้
โหล้างหน้าขนาดนี้
มูเจ้าเอาอันนี้ผมขอเน้นเน้นผู้หญิงก่อนเนาะ ในไลฟ์สดมีผู้หญิงไหม
ป้าดาวมา ป้าดาวสวัสดีค่ะ
พ่อดาวสวัสดีครับ ในผู้หญิงเออในผู้หญิงในไลฟ์สดมีผู้หญิงไหม
มีสิครับที่เม้นอยู่บอกผู้หญิงนะ
ถ้ามีผู้หญิงนะครับผมในไลฟ์สดผมจะบอกว่า หนึ่งคุณใช้อะไรสำลีสำลีอันเล็กๆอ่ะหกสิบเก้าบาทใช้ได้สิบครั้ง และคุณมีอะไรน้ำยาเช็ดอีกขวดละหกเก้าสิบเก้าบาทอีกสมมติอ่ะขวดละร้อยอีกอ่ะสมมติเนาะแต่วันนี้จบที่อันเดียวเลยโฟมล้างหน้าก็ไม่ต้องซื้อ cleansing ก็ไม่ต้องซื้อเออ cleansing ไม่ต้องซื้อเลยและสำลีไม่ต้องซื้อจบที่ขวดเดียวร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีไหม
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรี ร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งให้ฟรี ในวันนี้นะครับผมลองคิดดูอันนี้พูดถึงว่าในมุมมองแบบไม่ต้องแบบอุดหนุนเพราะบิ๊กเบสบีบีอย่างเงี้ยลองฟังมุมมองแบบเป็นลูกค้าว่ามันคุ้มค่ายังไงนะครับผมตัวนี้พรีเซนเตอร์มันก็สวยแต่ว่าความสวยกับสวยอยู่แต่ว่าสินค้าก็ต้องใช้ดีด้วย
สวยอยู่แปลว่าอะไร
สวยอยู่สวยอยู่
หมายความว่า
เฮ้ย
ความสวยมันต้องสวยอยู่แล้ว ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดสวยแล้วของใช้ไม่ดีก็จบ
ล้างหน้าไปล้างหน้าไป
บอกยังบอกถือยักยาง พี่น้องใครผิดเบิร์ทุกอย่าง
ล้างหน้าไป
ไอ้ผิดเบิร์ทุกอย่าง
ไม่ไม่ไม่เธอไม่ผิดเธอขายดีวันนี้เธอขายเก่งมากไปแล้วสี่ร้อยบ้านเนี่ยไปห้าร้อยบ้านยังคะ
ใช่แล้ววันนี้นะ แล้ววันนี้นะดู อ่านว่าอะไรครับ
เฟซิส
เฟซิสใช่ไหมฮะ English English เฟซิสไม่ใช่อะไรบางคนอาจจะว่าเฟซิสบอกเล่าคำว่าภาษาลาวคือเฟเฟซิสเฟซิสแต่ภาษาไทยคือเฟซิส
เฟซิส เฟซิส
เฟซิสนะครับผมเป็น two in one เป็น oil to foam แปลว่าอะไรมีทั้ง oil และโฟมคนหน้ามันใช้ได้คนหน้าแห้งใช้ได้คนแพ้ง่ายใช้ได้
เฮ้ยเขาบอกว่าไปเจ็ดร้อยบ้านแล้วเหรอคะ
โอ้โหจริงเหรอ
จริงเหรอคะ
ยังแป๊บนึง
<laughs>
อย่าเพิ่ง
เบส
คือคุณก็โอ้โห
มันเจ็ดร้อย
ก็มันมีคนเม้นน่ะ
เจ็ดร้อยฮอตครับเจ็ดร้อยฮอต
เจ็ดร้อยฮอตจ้ะพี่
โอ้ย
เนี่ยพอบิ๊กลาปุ๊บเจ็ดร้อยบ้านเลย
ล้างแค่เดียวก่อนไหม พี่น้องมันก็ไม่ค่อยแตกต่างเพราะอะไรวะ
เออเออเออ มันไม่แตกต่างมันมีฟิลเตอร์อยู่ตอนนี้เอ้ยแต่มันก็เห็นอยู่มันเห็นอยู่เว้ยเออมันเห็นอยู่ว่ามันว่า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 รองพื้นมันไหลออก
ต่าง นี่ออกแล้วนี่เห็นไหมนี่เริ่มว้า เริ่มชัดแล้วเว้ย ใช่อันนี้คือ no cleansing no สำลี no เปียงเงินก็คือขวดเดียวจบ
โนเปลืองเงิน
ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้านะครับร้อยเก้าเก้าเลยแล้วพรีเซนเตอร์ต่อให้สินค้าไม่ดีพรีเซนเตอร์ก็ไม่ไม่มีผลเด้เพราะแล้วถ้าสินค้าต้องดีด้วยพรีเซนเตอร์ต้องสวยด้วยผสมผสานกันไปให้มันพอดีถูกปะล่ะ
ใช่ถ้าของไม่ดีก็ไม่ไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ไง
ใช่เนี่ยเห็นไหมมันแตกต่างอยู่เด้ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้คือใช้ดีมากจบครบในหนึ่งขวดเลยผิวนุ่มไม่แห้งตึงนะครับผมทันทีหลังล้างหมายความว่าเวลาเราล้างโฟมล้างหน้าอะไรพวกเนี้ยเราจะระแวงเรื่องหนึ่งแสบผิวสอง
เราจะแพ้ไหม
เอ่อ ใช่ครับเราจะแพ้ไหมแล้วมันจะผิวแห้งไหม
เออ
แล้วยิ่งเป็น oil เนี่ยมันมันจะสะอาดจริงหรือเปล่าบางคนกลัวมากบางคนยานหลายแต่นี่คือไม่ครับผมเมื่อเมื่อเนื้อ
อืม
oil อ่ะสัมผัสน้ำปุ๊บจะกลายเป็นฟองโฟมเลยแล้วมันล้างดีมากไม่ต้องใช้อะไรยุ่วุ่นวายคือขวดเดียวจบในห้องน้ำปกติต้องมีสำลีต้อง
เออใช่อันนี้ต้องใช้สำลีเช็ดแต่อันนี้คือไม่ต้องเลยทุกคนมันจะแบบว่าละลายแบบเมื่อกี้ที่บิ๊กให้ดู
ใช่ ตั้งแต่รู้จักตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเปลี่ยนใจจากพวกกันหยอดหนึ่งขวด
มันเร็วไง
แล้วอันนี้ก็ต้องมาล้างอีกทั้งต้องมาใช้โฟมต้องมาใช้พวกเช็ดเช็ดเช็ดเนี่ยซื้อต้องซื้อสำลีสำลีกล่องหนึ่งอ่ะก็เป็นร้อยแต่ประหยัดที่ขวดเดียวเลยวันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ขายเก่งมากขายเก่งดิ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
มันเป็น two in one แหม
หนูหาหนูหาจังหวะพูดไม่ได้
แมนมันเป็น two in one คือหมายความว่าอันนี้นี่เป็น two in one เนี่ยมาเนี่ย two in one oil to foam cleanser พี่น้อง แปลว่าอะไรแปลว่าคือหนึ่งขวดมันจบได้นี่เลยหนึ่งขวดจบ อ่าหนึ่งขวดจบในราคาเดียวกันเลยอย่างเอาบ้างแบบดูนะ
ไม่
การส่งซีอะไรที่แบบว่าปวดหัว
อันนี้ไง
อ๋อ
ขอบคุณ
อ๋อโอเคเพราะแล้ววันนี้นะครับผม ราคาปกติสามเก้าเก้าราคาปกติสามเก้าเก้าวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสินค้าจำนวนจำกัดตอนนี้ไปแล้วสี่ร้อยบ้านครับ ไปแล้วสี่ร้อยบ้านขออนุญาตวันนี้มีโปรแค่ขวดเดียวใช่ไหมมีอย่างเดียวไม่มีโปรอื่นใช่ไหม
ไม่มีโปรอื่นครับมีโปรเดียว
ปลาไปใส่วะพี่
อยู่ทางนู้นหรือเปล่าคะพี่ พี่เป็นคน
ผมกินกาแฟรอบดึกนะฮะกาแฟบ่นี่
พี่เสียงไม่ค่อยมีนะคะ พี่จะร้องเพลงได้เหรอคะ
นี่ไงกระดาษทิชชู่ทับอยู่
คุณก็โอ้เนาะ โอ้
อะไรอะไร พูดดีนะไม่ไปร้องเพลงนะ
ขยับหน่อยว่าฉันไม่เห็นดิไม่เห็นผมเลยไม่เห็นดารา วันนี้วันนี้หน้าไม่แต่งจัดเพราะว่าเราจะไปแต่งใหม่
วันนี้ วันนี้เดี๋ยวไปเอ่ออยากให้ทุกคนซื้อมีมี stream เหมือนเดิมปะ
นี่มีสตีม
ทุกคนอยากให้ทุกคนซื้อ stream นะคะ ถ้าใครไม่ได้ไปดูที่หน้างานเพราะว่า
แล้วโฟม
เฮ้ยของขายของที่จะไปลองก่อน อยากให้ทุกคนซื้อ stream นะคะ
ลูกค้ากันเพิ่นกันดามาขายบัตรคุมปีนใส่อันเพื่อน่
ไม่ใช
แท้ที่ขายของให้เพื่อนไม่ขายบัตรคุมปีน
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าหนูเลือกเพลงใหม่ อยากให้ทุกคนไปรอ้ฟัง
โอ
ก็เลยอยากให้ซื้อ stream ไว้
amazing
โอเคขายของต่อ
yeah yeah คือหนึ่งขวดนะครับพี่น้องหนึ่งขวดใส่ดีแห้งหนึ่งขวดใช้ดีมากอยากจะล้างพักเปลี่ยนน้ำหน่อยได้ไหมจะล้างหน้าเลยก็จะไปอยู่แล้วแต่งหน้าใหม่แล้ว
เฮ้ย
พีชีเลยไป แต่จริงมันไปล้างห้องน้ำได้แต่ว่าล้างตรงนี้ก็ได้ได้ครับ
จริงปะเนี่ย ล้างหน้าสดเหรอ
ล้างได้ผมทำได้หมดเลย
จริงปะเนี่ย
หน้าเราสดอยู่แล้วทุกวันนี้ก็สด แต่แต่งขึ้นเวทีก็อีกแบบนึง อ่าอันนี้นะครับผมแล้ววันนี้
โหล้างหน้าขนาดนี้
มูเจ้าเอาอันนี้ผมขอเน้นเน้นผู้หญิงก่อนเนาะ ในไลฟ์สดมีผู้หญิงไหม
ป้าดาวมา ป้าดาวสวัสดีค่ะ
วดาสวัสดีครับ ในผู้หญิงเออในผู้หญิงในไลฟ์สดมีผู้หญิงไหม
มีสิครับที่เม้นอยู่กับผู้หญิงนะ
ถ้ามีผู้หญิงนะครับผมในไลฟ์สดผมจะบอกว่า หนึ่งคุณใช้อะไรสำลีสำลีอันเล็กๆอ่ะหกสิบเก้าบาทใช้ได้สิบครั้ง และคุณมีอะไรน้ำยาเช็ดอีก ขวดละหกเก้าสิบเก้าบาทอีกสมมติอ่ะขวดละร้อยอีกอ่ะสมมติเนาะแต่วันนี้จบที่อันเดียวเลยโฟมล้างหน้าก็ไม่ต้องซื้อ cleansing ก็ไม่ต้องซื้อเออ cleansing ไม่ต้องซื้อเลยและสำลีไม่ต้องซื้อจบที่ขวดเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีไหม
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งให้ฟรี ในวันนี้นะครับผมลองคิดดูอันนี้พูดถึงว่าในมุมมองแบบไม่ต้องแบบอุดหนุนเพราะบิ๊กเบสบีบีอย่างเงี้ยลองฟังมุมมองแบบเป็นลูกค้าว่ามันคุ้มค่ายังไงนะครับผมตัวนี้พรีเซนเตอร์มันก็สวยแต่ว่าความสวยกับสวยอยู่แต่ว่าสินค้าก็ต้องใช้ดีด้วย
สวยอยู่แปลว่าอะไร
สวยอยู่สวยอยู่
หมายความว่า
เฮ้ย
ความสวยมันต้องสวยอยู่แล้ว ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดสวยแล้วของใช้ไม่ดีก็จบ
ล้างหน้าไปล้างหน้าไป
บอกยังบอถือยักยาง พี่น้องใครผิดเบิร์ทุกอย่าง
ล้างหน้าไป
ไอ้ผิดเบิร์ทุกอย่าง
ไม่ไม่ไม่เธอไม่ผิดเธอขายดีวันนี้เธอขายเก่งมากไปแล้วสี่ร้อยบ้านเนี่ยไปห้าร้อยบ้านยังคะ
ใช่แล้ววันนี้นะ แล้ววันนี้นะดู อ่านว่าอะไรครับ
เฟซิส
เฟซิสใช่ไหมฮะ English English เฟซิสไม่ใช่อะไรบางคนอาจจะว่า